สนใจหลักคำสอนหลักฐานที่แต่ละกลุ่มพยายามนำเสนอว่าจริงหรือเท็จอย่างไรดีกว่าไม่ใช่ไปจับประเด็นว่าเขาจะตั้งชื่อกลุ่มว่าอะไรถ้ากลุ่มไหนไม่มีหลักฐานถึงท่านนบีและอัลกุรอานก็อย่าไปตามจบ ชื่อแค่แยกให้ง่ายว่าเขามีแนวทางแบบนั้นแบบนี้นะเช่นกลุ่มซะลาฟี่ไม่เอาเมาลิดไม่ทำบุญกูโบรเป็นต้นคราวนี้ก็ไปดูว่าถูกต้องจริงไหมหลักฐานว่ายังไง ถ้าไม่ตรงกับที่เรียนรู้มาก็เอาหลักฐานเอาความรู้เอาความรู้มายืนยันแค่นั้นเองยากตรงไหน คือผมงงนะครับงงตรงไหนรู้ไหม ผมงงตรงที่สมัยนบี ทุกอย่างเป๊ะแล้วเขาก็ใช้คำว่ามุสลิมคำว่ามุสลิมเนี่ยสมบูรณ์แบบอยู่ในตัวคือคำที่บอกว่าเราเป็นผู้ที่ยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้า และมุสลิมทุกคนก็จะต้องทำตามนบีอยู่แล้วมันจึงครบถ้วนสมบูรณ์อยู่ในคำว่ามุสลิมแล้วเราจะไปแต่งเติมให้มันไปเพื่ออะไร ในเมื่อวันนี้เราหาหนทางเราหาแนวทางที่กลับไปสู่นบีได้อย่างสมบูรณ์ได้อย่างดีเหมือนที่คุณว่าแล้วเหลือสิ่งเดียวครับก็คือให้ตัดชื่อข้างหลังออกแล้วก็ใช้คำว่ามุสลิมเพียวๆ ทำไมพวกคุณถึงมีปัญหากันครับ กับการกลับไปใช้คำว่ามุสลิมเพียวๆเพื่อที่จะแสดงถึงสิ่งที่เรานั้นยึดถือกับคนในอดีต ทำไมเราถึงมีปัญหากับการกลับไปใช้คำว่ามุสลิมเพียวๆเรามีอะไรบางอย่างที่อยากจะแยกตัวเองออกมาหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้จริงๆก็ไม่ควรที่จะสงสัยนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็บอกว่าก็เราจะแตกกันเป็นเจ็ดสิบสามเป็นเจ็ดสิบสามกลุ่มไง ก็เราจะแตกกันเป็นเจ็ดสิบสามกลุ่มถ้าหากว่าเราไม่ใช้ชื่อที่มันแยกออกไป แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราคือกลุ่มที่จะได้ขึ้นสวรรค์ เหมือนที่เมื่อกี้ คอมเมนต์มาเลย คือแบบนี้กลุ่มไหนๆก็อ้างว่าตัวเองจะได้ขึ้นสวรรค์ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราได้ขึ้นสวรรค์ ทั้งๆที่กลุ่มอื่นเขาก็บอกว่าเราคือกลุ่มแรกที่จะลงนรกและไอ้กลุ่มเราก็บอกว่าเขาคือกลุ่มแรกที่จะลงนรกต่างคนต่างกลุ่มก็ สาดกันไปไปมามา ด้วยเหตุนี้ไงครับเราจึงจะต้องกลับไปใช้คำว่ามุสลิมเพื่อไม่ให้ต่างคนต่างอ้างชื่อของตัวเองให้เกิดความสับสนให้กับคนที่เขามาทีหลังหรือว่าเขายังไม่รู้เรื่อง คือผมค่อนข้างที่จะงงนะครับเวลาที่เราดูเขา อธิบายศาสนาเนี่ยต่างคนต่างก็ยกเหตุผลแล้วก็ยกหลักฐานอย่างน่าเชื่อถือมา แต่มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกก็คือ มุสลิมคือกลุ่มเดียวที่สามารถที่จะใช้หลักฐานในการสร้างความขัดแย้ง ใช้หลักการมาสร้างความแตกแยกนี่คือสิ่งที่วิเศษมาก ตัวผมเองเนี่ยไม่เคยเจอที่ไหนเลยนะครับเพิ่งจะมาเจอในโลกมุสลิมเนี่ยเป็นกลุ่มชนเดียวที่สามารถนำหลักฐานที่ชัดแจ้งเนี่ยมาสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในสังคม ผมอยู่ที่อื่นที่เขาขัดแย้งกันเขาบอกว่าที่เราขัดแย้งเพราะว่า เราไม่หาบรรทัดฐานที่ชัดเจนเราก็เลยขัดแย้งเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาบรรทัดฐานหรือว่าหาข้อสรุปที่ชัดเจนแต่มุสลิมมีข้อสรุปที่ชัดเจนอยู่ในอัลกุรอานทุกคนยืนยันว่านี่คือสิ่งที่ชัดเจนและอัลเลาะห์ก็บอกว่า คัมภีร์ของพระองค์นั้นชัดเจนแต่เราดันเอาหลักฐานหลักการที่ชัดเจนเอามาปั่นเอามาเล่น เอามาทำให้แตกแยกขัดแย้ง ผมอยากจะให้ข้อคิดคุณนี่ถ้าไม่ใช่ตรรกะของชัยฏอนแล้วมันคือตรรกะของใครครับ ผู้ที่สามารถเอาหลักฐานที่ชัดแจ้งมาทำให้เกิดการแตกแยก ถ้าไม่ใช่ชัยฏอนเนี่ย แล้วจะเป็นใครอยู่เบื้องหลัง เพราะฉะนั้นฝากคิดสักหน่อยหนึ่งนะครับ คุณทำทุกอย่างได้ดีแล้วเหลือแค่กลับไปใช้คำว่ามุสลิม สมัยนบีไม่มีการใช้คำอื่นๆนะครับ ไม่มีการใช้คำอื่นๆเลยแต่วันนี้มีคนอยากจะใช้คำว่าซะลาฟีอ่าอิควานอ่าอาชัยรอหรืออะไรอ่ะวะฮาบีคือคือมันมั่วไปหมดอ่ะคือมันเยอะแยะมากมาย และคนมาทีหลังอย่างเราเนี่ยเปิดประตูใหญ่มาปุ๊บกล่าวชาฮาดะห์ที่ประตูใหญ่นึกว่ากูได้เป็นมุสลิมแล้ว ดีใจเย่เย่เย่ เข้าไปปุ๊บยังมีประตูเล็กๆอีกมากมายต่างคนต่างก็โบกมือว่ามาสิมาประตูนี้สิถ้าไม่มาประตูนี้นะจะไม่ได้เข้าสวรรค์ไอ้นั่นก็บอกว่าไอ้ประตูนั้นโกหกไอ้ประตูนั้นก็บอกว่าไอ้นี่มันมันหลงผิด คือมันอะไรของพวกคุณ คือมันอะไรของพวกคุณ ผมอยากจะรู้ว่า ผมอยากจะรู้ว่าถ้าผมกล่าวชาฮาดะห์ไปปุ๊บแล้วผมตายเนี่ย ผมได้ขึ้นสวรรค์ไหม ขอความรู้จากผู้รู้หน่อย ชอบ ชอบพูดถึงเจ็ดสิบสามจำพวกและมีพวกเดียวที่ได้ขึ้นสวรรค์เราจึงไม่จำเป็นต้องเราจึงไม่ต้องไปใช้ชื่อให้เหมือนคนอื่นแต่ให้ใช้ชื่อของกลุ่มตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะจำแนกตัวเองออกมาให้ชัดเจน จะได้เป็นกลุ่มเดียวที่ได้ขึ้นสวรรค์อันนี้คุณพูดนะ พวกคุณพูดนะผมก็เลยอยากจะถามว่าถ้าหากว่าผมกล่าวชาฮาดะห์ปุ๊บหรือใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นมุสลิมมากล่าวชาฮาดะห์ปุ๊บขากลับ เสียชีวิต คนนั้นได้ขึ้นสวรรค์ไหม ถ้าคนนั้นได้ขึ้นสวรรค์ก็คือ กลุ่มที่เป็นเหมือนคนนั้นได้ขึ้นสวรรค์ แต่ถ้าคนนั้นไม่ได้ขึ้นสวรรค์เพราะว่ายังไม่ได้อยู่ในกลุ่มของคุณยังไม่ได้เรียกตัวเองว่าซะลาฟียังไม่ได้เรียกตัวเองว่าอิควานอัชัยรอวะฮาบีชีอะห์ คุณก็ต้องบอกว่า มันเพราะอะไรและกลุ่มของคุณเนี่ยมันคืออะไร ตอนที่ผมเข้าไป รับอิสลามใหม่ๆเขาสอนผมว่า คุณกล่าวชาฮาดะห์แล้วนะคุณได้เป็นชาวสวรรค์แล้ว แน่นอนนะครับคนเขาบอกว่าผมได้เป็นชาวสวรรค์แล้ว แต่หลังจากนั้นผมก็ไม่เห็นด้วยกับกลุ่มนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยกับกลุ่มนี้แต่ผมก็ยัง มีความรู้สึกต่อพระผู้เป็นเจ้าต่อนบีศรัทธาเหมือนเดิม ผมกลับกลายเป็นคนที่หลงผิดแล้วก็ลงนรกเฉยเลย แล้วถ้าณเวลานั้น ผมตายไปดีกว่าไหม ถ้าณเวลานั้นผมตายไปเนี่ย ผมจะได้เป็นอะไร ผมจะได้ขึ้นสวรรค์อย่างที่คุณว่าหรือผมจะลงนรกเพราะว่าผม ไม่ยอมอยู่ในกลุ่มของคุณ ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มของคุณยังไม่ได้ประกาศชื่อว่าเป็นซะลาฟียังไม่ได้ประกาศชื่อว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นอัชัยรอ ยังไม่ได้ประกาศชื่อว่าเป็นอิควานเป็นชีอะห์ เพราะอะไรคุณต้องให้คำตอบให้ได้ สิ่งเหล่านี้คุณจะต้องให้คำตอบให้กับคนใหม่ให้ได้เพราะว่าพวกคุณกำลังทำให้คนใหม่เขาสับสนกันคุณเข้าใจไหมครับ ถ้าหากว่า อยู่นานไปเนี่ยจะกลายเป็นเจ็ดสิบสองจำพวกที่จะต้องลงนรกงั้นเราก็รีบตายตอนที่เรา เพิ่งจะกล่าวชาฮาดะห์เสร็จเนี่ย รีบหาชะฮีดเลยเหตุการณ์ที่จะทำให้เราเนี่ยชะฮีดแล้วก็ตายไปซะจะได้ไม่ต้องไปหลงอยู่กับพวกคุณ เพราะว่าเอาจริงๆซะลาฟีจะเป็นกลุ่มแรกที่ลงนรกหรือเปล่าก็ไม่รู้ชีอะห์จะลงก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้อิควานจะลงก่อนหรือว่าใครจะลงหลังไม่มีใครรู้ต่างกลุ่มต่างก็บอกว่าตัวเองจะได้ขึ้นสวรรค์หาอะไร คือโคตรงงเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ หาเหตุชะฮีดก่อนที่เราจะเข้ากลุ่มพวกคุณดีกว่าไหมเพราะว่าตอนที่เรากล่าวชะฮาดะห์ผู้รู้เขาบอกว่าคุณเป็นชาวสวรรค์แล้ว แต่วันนี้มีคนหลายๆคนบอกว่าผมหลงผิด ผมเรียกร้องกลับไปสู่คำว่าใช้มุสลิม คนมีปัญหาครับมีปัญหามากมายเลยเรา รวมกันไม่ได้ใช้ชื่อนี้ไม่ได้อ่าไม่ต้องใช้ชื่อนี้ก็ได้แต่ให้ดูว่าการการปฏิบัติตัวเป็นยังไง นี่แหละครับข้ออ้างในการที่คุณจะแยกไปเป็นเจ็ดสิบสองกลุ่มและพระผู้เป็นเจ้าบอกว่าใครก็ตามที่ แยก หรือว่าแตกแยกหรือว่าขัดแย้งเนี่ย จะถูกลงโทษ ไม่ใช่พวกคุณแล้วใครครับ ไม่ใช่พวกคุณแล้วใคร เอาหลักฐานที่ชัดแจ้งมาทำให้เกิดการแตกแยก มันมันมันโคตรงงเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมฝากตรงนี้ให้มุสลิมใหม่แล้วก็ฝากให้ฝากให้ผู้รู้เนี่ย ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยว่า มุสลิมใหม่อย่างเราเนี่ยเราควรจะตายก่อนที่จะเข้ากลุ่มของพวกคุณเพราะว่าตอนนั้น เรากล่าวชาฮาดะห์เนี่ยเราได้ขึ้นสวรรค์ เราเป็นชาวสวรรค์แล้วเราควรจะตายหลังจากนั้นไม่นานหรือเราควรจะเข้าสู่กลุ่มของคุณถ้าหากว่าเรายังไม่เข้าสู่กลุ่มของคุณเนี่ยยังไม่ได้เป็นชาวสวรรค์เราจะต้องเป็นชาวนรกหรือยังไงคือ คืออยากจะได้ความกระจ่างในตรงนี้ เอาเข้าจริงนะครับเมื่อเรามองย้อนกลับไปในอดีต ซอฮาบะห์ทั้งหลายจริงๆเขาก็เป็นมุอัลลัฟเหมือนเหมือนพวกเรานั่นแหละ เขาก็เข้ามาแล้วก็กล่าวชาดะบางคน กล่าวชาดะเสร็จ ไปต่อสู้ตายชะฮีด เขาได้เป็นชาวสวรรค์ และถ้าหากเขามีอายุยืนยาวจนถึงเวลานี้ที่พวกคุณแบ่งกันเป็นก๊กเป็นเหล่าเนี่ยผมว่าพวกเขา ก็คงจะถูกพวกคุณตัดสินไปว่าไอเนี่ยมันอยู่ในอยู่ในนรก คือมันเป็นอะไรที่แบบมัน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 น่าเศร้าอ่ะ มันน่าเศร้าแล้วก็น่าน่าอัปยศสำหรับ อุมมะห์นี้ในในช่วงเวลานี้ คือรู้สึกว่าผู้คนอยากจะแตกแยกมากกว่าที่จะรวมกันเป็นกลุ่ม ให้มุสลิมใหม่ได้คิดกันหน่อยแล้วก็ให้ผู้รู้เนี่ยช่วยมาอธิบายหน่อยว่าเราควรจะตายหลังจากที่เรากล่าวชาฮาดะห์ไม่นาน ดีไหม ตอนที่ผมกล่าวชาฮาดะห์เนี่ยต่อให้ผมจะได้อยู่สวรรค์ชั้นแรกเนี่ยชั้นที่ต่ำที่สุดที่หลุดมาจากนรกเนี่ยผมก็ยอมครับเพราะว่าท่านนานขึ้นเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่คุณไปบอกว่าหลงผิดอยู่เป็นชาวนรกเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ผมจะหล่นกลับไปอีก งั้นประสาอะไรผมจะต้องยอมลงไปตายตอนนี้สิอยู่ชั้นนี้ก็ยังดีกว่าอยู่ในนรก